ไหนบอกแปดคนอ่ะ
เหลือสอง
เหลือสองโอเค
แต่ว่าอยู่ในซองเนี่ย
โอเค
ห้องไหน อ๋อโอเค ห้องสุดท้ายนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอได้อยู่โอเคครับ เอาน้องนั่งก่อนแล้วกัน นั่งรอก่อน ได้อยู่เนาะ นั่งไหมหรือยังไงดี ตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้ข้างในใส่ได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวผมไปประสานหัวหน้างานสอบสวน ไปห้องนู้นก็ได้ ห้องไหนห้องหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหม ฮะ อ๋อ เออสปกใช่ไหมเฮ้ยเขา คนคนเลย เดี๋ยวผมไปตามหัวหน้างานสอบสวนในวันนี้ดีกว่า
ครับครับเดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อนครับ เอามุมไหนพี่อ้น
นั่นแหละอ่าแล้วหันหน้ามาอ่านั่นแหละ แสงก็ได้
อ่าใช้กล้อง
ไม่ต้องไปไกลเสียงเสียงเสียงเดี๋ยวเสียงหาย
ไม่แต่เดี๋ยวกล้องที่คนมันจะเดินไปเดินมาไงกล้องอ่ะ
เออ
เดี๋ยว เข้าไปข้างๆเลยเข้าไปนั่งยอง
อืม
ๆพี่อ้นถ่ายหน่อยได้ไหม
อ่า
โอเคขอบคุณครับ สำนักงานผู้บังคับการ
ขยับมาหน่อยก็ได้ นอนลงขยับมานิดนึงข้างหน้าข้างหน้าเออเข้าเข้ามาใกล้หน่อย
หน้าหน่อยหน้าหน่อย
เออ เลยมาทำอะไรกันอ้าวพร้อมไมค์พร้อมนะกล้องพร้อม
พร้อมครับ
อ้าวทนายมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้นะครับพาน้องๆที่เป็นเหยื่อของกลุ่มเครือข่ายค้าคลิปโป๊ลามกอนาจารของเด็กเยาวชนแล้วก็หญิงสาวหน้าตาดีนะครับมาแจ้งความที่กองปราบค้ามนุษย์ที่ต้องมาที่กองปราบค้ามนุษย์เพราะว่ามีเหยื่อกระจัดกระจายกันอยู่ทั่วทั้งประเทศเลยครับไม่ใช่แค่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง แล้วผู้ก่อเหตุก็กระทำกันเป็นลักษณะขบวนการมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเป็นกิจลักษณะ มีเด็กหลายคน มีเด็กที่ผมเห็นนะนะใน ในหลักฐานอ่ะที่อายุต่ำสุดเนี่ยสิบสองขวบนะ
อืม
ที่ถูกล่อลวงให้มาถ่ายพวกนี้แล้วก็เอาคลิปออกไป ทีนี้ วิธีของมิจฉาชีพเนี่ยไม่ใช่แค่เอาคลิปหรือเอาภาพหลุดไปเขาเอาหน้าโปรไฟล์เอาข้อมูลส่วนบุคคลเรียนที่ไหนเรียนมหาวิทยาลัยอะไรอยู่ห้องไหนเบอร์โทรติดต่ออะไรไปด้วย มันทำให้กลุ่ม ผู้หญิงเนี่ยเขาเสียหายค่อนข้างหนัก
จุดจุดเริ่มต้นมายังไงฮะทนายฮะน้องๆเริ่มจากไงเขาหลอกให้ไปทำอะไรก่อนแล้วทำไมมันถึงนำมาสู่การแบบนี้ได้ฮะ
เดี๋ยวถามตัวน้อง
ก็คือว่าเข้ามาติดต่ออะค่ะว่าเออสนใจทำงานแบบนี้ไหมแล้วก็เสนอเงินให้จำนวนหนึ่งที่มากพอที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะทำแล้วมันมันก็น่าจะไม่ได้ไม่ได้จะส่งผลขนาดเนี้ยค่ะแล้วก็พอหลังจากที่เขาเอ่อได้คลิปอัดเรียบร้อยแล้วอะค่ะเขาก็เอาคลิปกลับมาแบล็กเมล์เราอีกรอบหนึ่งให้ส่งเงินไปให้เขาหรือไม่ก็ไปร่วมหลับนอนกับเขาเพื่อไม่ให้ปล่อยคลิปค่ะ ก็เลยพอหลังจากนั้นพอรู้ตัวว่าโดนหลอกก็เลยไปแจ้งความพอไปแจ้งความเสร็จก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรก็เลยพยายามหาคนที่โดนเหมือนกันรวมกลุ่มกันแล้วก็มาหาทนายค่ะ
อืมเท่าเท่าที่ดูแล้วมีเพื่อนเพื่อนแบบนี้โดนกันเยอะขนาดไหน
ตอนนี้ที่คุยอยู่มีประมาณสิบกว่าคนค่ะมีคนที่ให้เอกสารมาแล้วประมาณแปดเก้าคนแล้วก็ที่ไม่ได้แบบยังบางคนไม่ไม่สามารถไปแจ้งความได้ใช่อายและกลัวค่ะ
อาย บางคนอาย
อันนี้เขาติดต่อเราเข้ามาเนี่ยเขาใช้โปรไฟล์เป็นอะไร
เออเขาใช้โปรไฟล์ของเขาค่ะในไลน์เวลาคุย
ติดต่อคือ add ไลน์ผ่านเรา add
คือตอนแรกอะค่ะเขามาจากแอปแอปหนึ่งที่เราเป็น วี เจ อยู่แต่ในนั้นอะเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีโปรไฟล์แต่คือเขาใช้ความคุยเหมือนเป็นทางการนะคะมี pattern ในการคุยหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ add ไลน์คุยกันแล้วก็คือคุยกันเหมือนปกติเลยติดต่องานค่ะ
คือ
แล้วเขาก็ส่งหน้าบัตรประชาชนมาให้เรา
ไอ้ที่บอกว่าทำงานแบบเนี้ยคือเขาเสนอมาเลยว่าให้เราทำคลิปอนาจาร
ใช่คือคือเขาเขาเสนอมาว่าอย่างนี้แล้วก็แค่ call กันแต่ไม่ได้อัดคลิปหลักฐานคือมีบอกว่าเขาเขาจะไม่มีการอัดคลิปเขาจะให้เขาจะให้บัตรประชาชนเราเพื่อเป็นการการันตีว่าเราจะไม่อัด
อืม
อือฮึแล้วเขาก็จะโอนเงินให้เราก่อนที่จะเริ่มค่ะ
ไอ้บัตรประชาชนเนี่ยเบื้องต้นไปแจ้งความแล้วมีการตรวจสอบไหมว่ามันเป็นใครยังไงอะไร
ยังไม่มีไม่มีการติดต่อกลับมาเลยค่ะไม่มีการคืบหน้าอะไรทั้งทั้งที่บัตรประชาชนทุกคนโดนเหมือนกันหมด
บัตรประชาชนเป็นตัวจริงไหมฮะเท่าที่เราตรวจสอบคนคนนั้นที่ติดต่อเรามา
จริงค่ะ จริงค่ะ
ทุกวันนี้เขาก็ทำยังทำแบบนี้อยู่ไหม
เขายังทำอยู่ค่ะคลิปยังมีออกเรื่อยๆแล้วเสียงก็ยังเป็นเสียงเขาอยู่ค่ะ
อ่าคลิปนี้ออกในไทยหรือออกไปต่างประเทศหรือยังไง
เออ worldwide ค่ะคือคือแอปเนี้ยมันมันเป็นของต่างประเทศที่คนไทยคนไทยตอนเนี้ยคือที่อยากจะเสพเรื่องพวกเนี้ยค่ะไปอยู่ในนั้นซะส่วนใหญ่แล้วต่างประเทศก็เห็นด้วย
อืม
ค่ะ
ทีนี้พอเราเริ่มเริ่มไปแจ้งตำรวจเริ่มอะไรแล้วเขารู้ตัวแล้วใช่ไหมฮะแล้วเขาได้สื่อสารกับเขาไหมบอกเขา
เขาไม่ คือคือเราไม่ได้สื่อสารเพราะเราบอกกันตั้งแต่แรกแต่มีน้องคนอื่นๆที่ยังขอทักไปขอให้ลบคลิป
อ่า
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเหวี่ยงกลับมาเหมือนเดิมว่า เอาเงินมาหรือไม่ก็มานอน มานอนด้วย
อืม อืม
ค่ะ
พอพอเขาได้คลิปเราไปแล้วเขาทำยังไงต่อเขาให้เงินไหมหรือยังไง
เขาไม่ให้เงินค่ะเขาส่งสลิปปลอมทุกคนได้รับสลิปปลอมหมด
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเก็บคลิปไว้แบล็กเมย์
ใช่เก็บคลิปไว้แบล็กเมล์แล้วขายต่อค่ะขายต่อลงเว็บไซต์ต่างๆค่ะ
อ่า
แล้ว
เขา
มี
คลิปก็ถูก
เขาบังคับเรายังไงบ้างเนี่ยพอให้คลิปไป
เขาก็เขาก็บอกว่ามีข้อตกลงมาตกลงกันถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ปล่อยคลิปให้ส่งเงินจำนวนนี้มาให้เขา ค่ะ
เยอะไหมฮะเรียกเยอะไหม
หมื่นหนึ่งค่ะ
หมื่นหนึ่ง
ค่ะแลกกับขายคลิปส่วนบาง
หรือหรือนอนด้วยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะบางคนแลกกับการมีเพศสัมพันธ์
อ่า
บางคนก็ เอ่อ คือ
น้องๆผู้หญิงที่ติดต่อกับเราอ่ะมีบางคนยอมไปนอนไหม
ไม่มีค่ะไม่มียอมไปนอนคือรู้สึกว่าก็ถ้าคลิปมันออกไปแล้วแล้วถ้าไปนอนกับเขาอีกเขาก็คงอัดคลิปอีกแล้วก็มาแบล็กเมย์อีกรอบอะค่ะ
อ๋อ
เพราะบางคนก็มีการ
คณะ
ถูกคุกคามแล้วก็กลับมาติดต่ออีกรอบนึงว่าอยากได้ อี พี สองอยากได้ภาคต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องไม่ยอม
อืมอืมทนายฮะเห็นว่ามีน้องบางคนที่กรีดแขนตัวเองด้วยคือคือเขาพยายามหาทางออกในเรื่องนี้
มี
เป็นไงฮะ
คือส่วนหนึ่งต้องต้องยอมรับว่าเรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เดี๋ยวให้ให้น้องเขาอธิบายดีกว่านะ
ครับ
คืออันเนี้ยคือยังไงเพราะว่าน้องเขาจะได้คุยกับอีกคนที่เรากรีดโดยตรงเลย
เออคือภาพเนี้ยค่ะคือช่วงช่วงก่อนที่น้องเขาจะได้ได้คุยกับหนูอะค่ะเพราะว่าคือเหมือนหาทางออกไม่เจอรู้สึกเครียดที่บ้านก็บอกไม่ได้เพราะว่าสังคมไทยยังไม่ได้เปิดขนาดนั้นเขาก็กลัวที่จะแบบจะทำยังไงดีก็เลยเลือกที่จะทำร้ายตัวเองแต่พอมารวมกลุ่มกันแล้วพอมานั่งคุยมานั่งแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะเขาก็ความคิดก็เปลี่ยนแล้วก็แบบช่วยกันรวบรวมหลักฐานแล้วก็ตามคนมาเพื่อหาคนร้าย
อืม
เขาเขาเล่าไหมว่าเขาเขาตัดสินใจได้ยังไงเรื่องกรีดแขนเพราะว่าดูรอยแล้วมันกรีดหลายรอบมากเลย
คือเหมือนเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอะค่ะที่แบบเห็นคลิปแล้วไม่น่าทำอย่างนั้นเลยรู้สึกอายตัวเองแต่พอหลังจากที่อายปุ๊บก็เลยไม่รู้จะทำยังไงต่อก็อยากตายดีกว่าแต่พอสุดท้ายแล้วมันไม่ตายอะมันก็ต้องแก้ปัญหากันต่ออะค่ะ
ไม่ตายหมายความว่าไง
คือ คือทำไปแล้วเขาก็ไม่ได้ผลตามที่เขาอยากจะอยากจะทำอะค่ะคือเขาแค่เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเขาคงไม่ได้อยากตายจริงๆแต่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงไม่มีใครให้ปรึกษาพ่อแม่ก็บอกไม่ได้ทั้งบ้านก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องน้องเป็นวีเจมีคนติดตามอยู่เท่าไหร่อ่ะในแอปนั้นอ่ะ
ประมาณแสนห้าค่ะ
แสนห้าแล้วน้องอีกคนละครับ
นี่เยาวชน
เป็นเยาวชน
อืม
สิบเท่าไหร่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อืม ทนายฮะจากพยานหลักฐานเท่าที่เรารวบรวมได้วันนี้จะส่งมอบให้กับทางตำรวจด้วย
ใช่ครับ
มันค่อนข้างมั่นใจขนาดไหนฮะในการจะเอาผิดกับเขาตอนนี้เรามีข้อมูลยังไงบ้างนะฮะ
คือเราเรามีตำรวจดีๆที่ท่านสืบหลักฐานให้ว่าคนร้ายน่าจะเป็นใครเราก็จะเอาหลักฐานชุดนี้ให้ทางค้ามนุษย์เนี่ยดำเนินการต่อเหตุผลที่เราต้องมาที่ค้ามนุษย์เพราะว่ามันไม่ได้แค่สองราย มันมีมากกว่าสิบ คือผมบอกได้เลยว่ามันมีมากกว่าสิบ
ครับ
แต่ทีเนี้ยแต่ละแต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะกล้าแจ้งหรือไม่กล้าแจ้งอันนี้เราก็ไม่ทราบแต่ละคนเขาจะมีวิธีในการแก้ปัญหาได้ไหมเราก็ไม่ทราบ
ครับ
แต่มีเหยื่อรายหนึ่งที่ติดต่อมาบอกว่าเออคิดว่าไปนอนด้วยแล้วจะจบ
อืม
ปรากฏว่าคลิปก็ถูกบันทึกอย่างที่น้องเขาบอกแล้วก็ต้องจ่ายเงินอีก
อืม
ถ้าไม่อยากให้คลิปที่มีเพศสัมพันธ์กันหลุดออกไป นั่นกลายเป็นว่าต้องเป็นทั้งเหยื่อทาสทางกามอารมณ์แล้วก็ต้องจ่ายเงินอีก
ครับ
วันนี้ต้องให้กองปราบเนี่ยล้างกระบวนการนี้ให้หมดสิ้นคือมันไม่ได้ว่าทำเพราะมันชอบมันทำแล้วมันเป็นธุรกิจเลยแล้วมุ่งเป้าไปที่เด็กเยาวชนหน้าตาดีหมดเลยแล้วพยายามจะเอาคลิปพวกนี้ไปขาย
อืม เงินหมุนเวียนมันเยอะไหมฮะเงินหมุนเวียนในขบวนการนี้
สอง ผมผมไม่แน่ใจว่าหมุนเวียนเยอะไหมแต่ว่าก็ก็เป็นหลักล้านนะครับ ต้องมีเจ้าภาพในการดำเนินการอย่างจริงจังไม่งั้นมันก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ อย่างอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างที่น้องเขาแชทคุยกันมา คือบางครั้งผมก็เข้าใจเด็กเยาวชนนะนะบางครั้งอาจจะไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดเยอะอะ
ครับ
แต่พอมันเกิดเรื่องแล้วเนี่ยเขาไม่กล้าบอกผู้ปกครองพอไม่กล้าบอกผู้ปกครองเขาแก้ปัญหาเองไม่ได้บางคนก็ตัดสินใจคิดสั้นก็อย่างที่น้องเขาเล่า ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าขนาดผู้ใหญ่เจอเรื่องแบบนี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้เลย เด็กเยาวชนจะแก้ปัญหาเองได้ไงต้องฝากถึงผู้ปกครองอ่ะต้องดูแลบุตรหลานดีๆโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือถ้าเกิดว่าเห็นคุยกับคนแปลกหน้าอะไรเนี่ยต้องพยายามถามว่าเป็นใคร
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ยังไม่หยุดและขบวนการนี้ไม่ได้มีคนเดียว มีเยอะสองปีก่อนเนี่ยทนายเคยพาไปให้กองปราบปรามเนี่ยดำเนินการจับไปแล้วรอบนึง ผ่านมาสองปีหลังมันก็เปิดกรุ๊ปใหม่ขายใหม่อีกรอบนึง คือวันนี้ก็ต้องมีหน่วยงานที่กำกับดูแลโดยตรงเข้ามาดำเนินการครับ เอกสารเรามีเตรียมมาพร้อมเลย ที่ที่วันนี้ต้องมาเนี่ยผมค่อนข้างเสียใจอย่างหนึ่งนะน้องทั้งสองคนไปแจ้งความโรงพักท้องที่แล้วอะปรากฏคดีไม่คืบหน้า แล้วผมคิดย้อนไปอีกผู้เสียหายอีกเป็นร้อยคนที่เป็นเด็กที่เป็นเยาวชนอ่ะเขาไปแจ้งแล้วท้องที่ ไล่ให้มาที่ปอท แล้วไม่มีความคืบหน้า แล้วขบวนการแบบเนี้ย ใครมันจะทลายถ้าไม่ใช่ค้ามนุษย์
อืม ให้น้องฝากถึงเพื่อนๆหรือคนคนในวงการที่กำลังจะแบบเนี้ยให้ระวังระมัดระวังยังไงบ้างฮะ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีใครติดต่อเข้ามาค่ะ ให้ให้คิดซะไว้ก่อนเลยว่าเราไว้ใจใครไม่ได้เลยในสมัยนี้ค่ะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วอ่ะมันแก้ไขลำบาก ก็อยากจะฝากให้ระวังตัวกันไว้เลยทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้อาชญากรรมมันมีตลอดไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์แล้วก็ในโลกจริงอะค่ะ
ทนายเห็นบอกว่าจะพามาแปดคนวันนี้มาแค่สองคน
เอกสารในนี้มีประมาณเก้าคน
มอบมอบหมายมอบมอบอำนาจมาอ่า
มอบหมายมา เดี๋ยวให้ตำรวจไปช่วยสอบเพราะว่ากระจายกันอยู่แต่ละจังหวัดอยู่ไกลครับ
ครับ แปดแปดคนที่มอบอำนาจมาเนี่ยเป็นอยู่ในวัยอายุสักเท่าไหร่ฮะ
เออน้องของน้องน้อยสุดแล้วใช่ไหม
จ้ะ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกปี
จ้าโอเคแล้ว
สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก
เป็นนักเรียนนักศึกษา
ครับ
ของน้องนี่ก็เครียดเหมือนกันนี่มามาจากอุบล อุดรเลย
พ่อแม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้โอเค
น้องที่กรีดแขนนั่นก็อยู่พิษณุโลก
อืม
เราจะเห็นได้ว่าจังหวัดมันกระจายกระจายกันไป
โอเค
เพราะเป็นเยาวชนเขาจะไม่ถามเยอะอยู่แล้ว เรานั่งรอข้างในนั่งเรื่องไงจะได้ร้อยเวรไง แต่คือฟ้องอีก ได้ร้อยเวร รอรับเงิน
อืม
ได้ได้ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นบัตรประชาชนเลย
ค่ะ
สี่สองอายุเท่าไหร่เองเนี่ย
ฝ่ายผู้หามาให้
อืม
เป็นนักศึกษาอยู่ใช่ไหม
ใช่
เวลานั้นเขาก็จะส่งบัตรประชาชนแบบนี้ส่งมาให้เราเลยใช่ไหมอ่
ใช่ค่ะทุกคนใช่ค่ะ
แล้วก็สลิปปลอมให้ดู
า
ใช่สลิปปลอม
อ่าเหมือนเหมือนให้เราเชื่อเชื่อใจสบายใจ
ไว้ใจใช่เราก็คิดว่าแบบจับถ้าจับได้ก็คงปฏิเสธอย่างเดียวอะไร อุดรใช่ไหม แอนนะคะ มันเกินเก้าสิบวันแล้ว
อื ม เออบางบางไปเลยก็ได้โอเค save ไปก่อน ไทม์ไลน์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนเฟซเลยใช่เลยค่ะ
ก็เป็นเป็นเหมือนโปรไฟล์ใคร ก็จะมีงานของเขาอะไรเงี้ย
ใช่
คือที่เด็กมันเครียดก็คือคนก็ทักมาบอกคิดว่าน้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเบอร์
ใช่
ขายบริการไง
อืม
มันโดนคุกคาม
อืมเพราะมันให้ที่อยู่ให้เบอร์โทรเราหมดเลย
ใช่ คือมันแคปหน้าโปรไฟล์ที่เราเป็นวีเจอยู่อะไปแปะไว้ด้วยคนก็ตามมา
อืม อืม
สวัสดีครับ
เอามุมไหนดี
เราไปรับตรงนั้นก็ได้
อ่า
พิจารณาไปตรงนั้นก็ได้มันจะได้รับรองเลยแล้วเดี๋ยวจะได้ตรวจสอบ ยังไม่ยังไม่พิจารณาไปตรงนั้น
อ่ะเดินไปเดินไปเดินไป เดินไป ต่ำสุดที่โดนสิบสองขวบท่าน ต่ำสุดที่อยู่ในกลุ่ม
สิบสองขวบ
สิบสองขวบใช่มันตั้งใจหานักเรียนกับนักศึกษา เพื่อหลอกให้เด็กมันถ่ายคลิป
อ๋อ
ภาพโป๊แล้วก็มาขู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ตรวจสอบ
ครับผม
วันนี้
วันนี้ผมวันนี้ผมคือ
ยื่นยื่นไว้ก่อน
คือเอกสารหลักฐานเรามีมาให้ มีมาให้ประมาณเก้าคนน้องเก้าคนแต่ว่าที่มาเนี่ยสิบสอง
หมายถึงวันนี้ยื่นไว้ก่อน
ใช่ครับคืออยากให้กองเอ่อกองปราบทำรูปเป็นเจ้าภาพเลยมันมันเป็นกลุ่มค้ารายใหญ่อยู่นะ
ก็ก็เดี๋ยวจะตรวจสอบ เรื่องตามนี้ตรวจสอบ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวให้ครับ ทำดีทำดีไม่ได้อ่ะอ่ะ ใกล้ใกล้ใกล้ๆตำรวจหน่อยจะไม่อีกจะไม่ที่นี่เป็นวีเจดังจะตาย
พี่ไม่มาครับน้องยืนคุยเลย สวัสดีครับพี่ครับ ไม่หลอก เออ